วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทง
ไป
กันแล้วขอเชิญน้องแก้ว
โอ้ไปเลยไปเลย นี่
ไป
มาสวัสดีกันสวัสดีครับผมท็อปพิธีโซนเหนือครับผม
สวัสดีครับผมเฟรมมิติโซนนะครับผม
โอ้วันนี้ก็ป้าปีป้าน้องมาลอยกระทงครับ ครับผมสำหรับใครดูคลิปนี้ก็ขอให้เจริญเจริญนะครับเนาะมีความสุข
ครับ เออจะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว
<laughs> บจมบจม ขอให้มีความสุขครับปล่อยทุกข์ปล่อยปล่อยน้ำเนาะ
ครับ
นี่เอ้ยจะจุ่มแล้วนะเนี่ยเอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นนั่น ไม่ดอกแล้วเนี่ย
เดี๋ยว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  เออ
เอาต่อเอาขึ้นกันกะเอาเอาเอาขึ้นกะเออ เหลวปล่อยเหลว เอาปล่อยเลย
อืม จังมันจังมันจังมัน
เอามัน โอ้โหไม่ดอก
โอ้โอ้ไม่แล้ว
โอ้นี่ครับอันนี้ก็เป็นประเพณีดั้งเดิมครับผม เอากับปากันมาลอยกระทงเนาะวันนี้เนาะ
ครับ
ลอยกระทงครับโอ้ยกระทงหลงทาง เป็นลอยการลอยกระทงแบบ ยุคโควิด
ไปแล้วครับยุคโควิด
ที่เราไปไหนบ่ได้เนาะวันนี้
เขามาเปิดเทศกาล
ครับสำหรับใครที่รับชมคลิปนี้ก็ขอให้มีความสุขนะครับ
เจริญลุงเลี้ยง
เจริญเจริญรุ่งเรืองเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับผมมา สืบสานประเพณีแบบ
ดั้งเดิม
ดั้งเดิมแบบโบราณเนาะ
ครับ
แบบโบราณ นี่ก็มาแบบก็จึงบอกว่าเป็นช่วงโควิดเนาะเพราะว่าเปิ้นก็บ่มีงานมีอย่างจัดนะครับ แล้วเราก็มาแบบ
ลอยในอ่างปูน
ลอยในอ่างปูน
<laughs>
เรามาขอขมา
แม่น้ำคงคาครับ
แม่น้ำคงคาเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีสุขครับสำหรับใครชมคลิปนี้ก็ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ
ครับ
ประเพณีลอยกระทงนี่ขาดไม่ได้เลยต้องมี
ประทบครับ
ประทบหรือว่าประทัดนานไปไป
ประทัดครับ
โอ้ยวันนี้บรรยากาศดีๆครับผม
เอ้ยมามา
อ่าจี้จี้จี้
เดี๋ยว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  เอาไกลๆ
มามามา เล่นทบกันเล่นทบกัน
เดี๋ยวหาจุดเดือดเตียนเอา
อุ้ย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 
หมดแง่มกันนะครับพี่น้อง
หมดครับผม
เออ เออแต่กันเดียวกันเดียว
เออ เออแต่กันเดียว ไม่
เอ้ย
โอ้ดัง ต้องใส่กระบอกไม้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ต้องใส่กระบอกไม้ครับผม
เออเออ
ไปอยู่นี่กันอยู่นี่อยู่นี่กันจะดังเหรอ
ปอดเก้าไม่เอาบัดัง
โอ้ย เขียนกระเด็นเลย
เออบัดังเลย
เออเดี๋ยวเขาเขาต้องลบไปลายปุ่นเอา ใส่บอกไม้แล้วครับผม โอ้ เสียงดังว่ะ
เอ๊ะ มิน เออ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 
ไป เดี๋ยวต้องเอาอย่างมาอุด
เออ
เดี๋ยวต้องเอาอย่างมาอุดแล้วเดี๋ยวกัน
กลับไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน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 
กระโหลกเป้ากระโหลกเป้า กระโหลกเป้าทั้งกินก็ได้เนี่ย
เออ มามามา เผื่อลดเสียงครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปจี้จี้มา จี้มาดิขวาเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวนะ นั่นแหละ
นี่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 สองแก้วสองแก้ว
มันต้องเอมันต้องเอมันต้องเอ
อ้าว
นี่ เอ๊ะมาดังอันนี้มาดัง โอ้นี่เหรอ
โอ้ หัวละกองอ่ะ
อันนี้กองไม้เฮ้ยแล้วกองเก่าไปไหน
ไอ้อันนั้นแกนแกนหลวง
ฮะ
อันนั้นแกนหลวง
ชิบหายละดังกัน
มาดังมาดังมันต่อด้วยกันนะมันเป็นรูด้วยกัน
อ๋อ เนาะเขาก็ บอกเลยว่า <coughs> วันนี้ประเพณีลอยกระทงต้อง
ม่วน
ต้องมีประทัด เอาใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
ใช่ใช่
เอาเอาเยี่ยมมาเยี่ยมมาเยี่ยมมา
โอ้กูมาดัง
อุ้ย ดังดังดัง
มาดัง
เอามือกำไว้มือกำไว้มือกำไว้ เออ โอ้นี่แกนหลวงนี่
เรื่องจะหลวงเป็นแกนเดียวกัน อย่างโบคือพี่น้องบงแตก
โอ้นี่อันนี้เขาเอาวางนี่เอาวางนี่ นี่
เอาเอาไปไปหนีหนี
นี่ ฮัลโหล
เอ๊ะเอ๊ะ
ลองแกนใหญ่ลองแกนใหญ่ นี่ครับผม จิโกจิโกบ้านนะ
โอ้ ขยเหนียวขยเหนียวแล้วเดินไปน้อง
โอ้ยเตียนนี่ดับ
มอง
นี่แกหลวงละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหี้ยออกบ้องครับปวดต่อ นี่แน่นหนา ตังนี่ตอกบกไผ่หลวง
นี่ กี่แกน เขาต้องเอาเขาต้องเอานี่ควบ
น่าจะโซ่ละ
เพราะว่าเสียงมันดังมาก
เฮ้ยบอส
นะ
ตีตื้น
เอาละอ่ะมันจะได้เอาเลย
โอ้ยแกนใหญ่สะดุ้งไง เอานี่ความรับรองแล้วอ่ะ เอาเอาฝ่า
นี่ไง
เอากะ
เนี่ย
เอ๊ะ
กี่ดังเหรอ
นี่นี่นี่เกมพิษนะ
นี่
เดี๋ยวหย่ำพอเด้อ
โอ้เด้งเลยเหรอ ต้องมันต้องสองลูกสองลูก
สองลูกหลวง เดี๋ยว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 จุดเข้ากันจุดเข้ากัน
มามามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำสาวน้ำสาว
สาม
เดี๋ยวเออ
อ่ะหนึ่ง สองไป
โอ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาชิบเอาชิบหาย
โอ้โห
อ๋อมันแตกข้อกันสองแกน
อ๋อแต่ห้องก่อนสองแกน
โอ้ โตฮักอะ
ไหน
เข้ามาฮักอะ
เตียนนะ เตียนนะ
มันโคตรแหงจริงอะไรจริงครับพี่น้อง เออเออเออ
เออบาบานี่กะ โอ้โห
เออ
เสียงดังฟังชัด เสียงดังฟังชัด
เขาอ่ะจริงอ่ะอีนี่ เมื่อกี้กันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไปขี่ด้วย
เอาทิ้งด้วย เอาเดี๋ยวคือเชฟเฟรมยำ
โอ้ท่อ
เอาเอาความนี้เอาเดี๋ยวมายำนะ เอามายำยำไว้ เนี่ยเออเก็บเสียงเก็บเสียง
อืมขว ขวสนั่น
เก็บเสียงเก็บเสียง
อ๋อลองแกนเดียวแบบที่ใจครับพี่น้อง
นี่ อันนี้เขาเก็บเสียงเอา <laughs>
โอ้สุดยอด
ไปไปกระทุงไปตั้งกลางหน่อยไปตั้งกลางหน่อย ไปเลย
ยังไม่
<laughs> เดี๋ยวไม่นะ นี่
พอจี้กันเดียวโลกประจำครับ
นี่เป็นประเพณีแบบโบราณครับผม สมัย อันนี้ใส่ไหน เอาปิดแล้วกะ ดังนะ ต้มต้ม หูดังดัง
เดี๋ยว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 สองสามแกนก่อน
ฮะ หมดแล้ว
มันแตกไร
หมดแล้วหมดแล้ว
ใบแกนกับแตกจ้านะ ไอตีตีกินวะ
แตกแล้ว
ปวดท้อ
อ๋ออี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 เดี๋ยวเราจี้แล้วก็เอานี่ซุปไว้
เอาไปยำ
อืมเอานี่ซุปไว้ เอาแกนหลวงแกนหลวง
แกนหลวงอะแกนหลวงทอกใครเลย
อ๋อ มันสองแกนลวด
ชี้เลยบอก
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ไปจะย่ำ
เดี๋ยวเอาขวบไว้มันได้เอาตำนี่นะ
อ๋อเอาขวบ
เดี๋ยวเอาเอาของเอาของกายเอาของกาย
เออเอาสองกัน เออเออเอาอะเอาอะ
เนี่ย
โอ้
โอ้โห
เก็บเสียงนี่นี่นี่เดี๋ยวไปจะเก็บมือเนี่ย
เอาเฮ้เฮ้เฮ้ มาใส่มา
เก็บมือเนี่ยนะ
มาใส่มา
ยิงปืนไง
เออใส่กันเดียวเออ
อ้า
ตัวบาเอาแต่มันไปจิเต็กเตเหรอ
ใส่ตัดบองมัน
มีอะไรเงี้ยนะ
เมื่อเราเมื่อเรา เก่งไง แกนเดียวสองแกนแกนเดียว
กี่แกนอ่ะ
เออเออ เออ เออหมดแล้วหมดแล้ว
ก็วันนี้
เอ้า
โอ้ เอออีอียิงปืนใหญ่ยิงปืนใหญ่ ยิงปืนใหญ่
โอ้ปะปุ่น
นี่ เออพูดเลย
นี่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 ขยับขยับไปตั้งหน้านี่
เออไปขยับยังมันมีตีไว้อ่ะ
นี่ เดี๋ยว
เอาไว้ให้นะกะ
บางละจันครับ
ปืนบางละจัน
เขาจะยิง ฟังไทยมาฟังพม่า
อันนี้ก็คือลูกกระสุนมันจัดเข้าไป
ลูกกระสุน
กี่แกน เอ๊ะมันฝั่งนี้
วาย
มันนี่ มันดังอ่ะ ตัวฟังอ่ะมันดังอ่ะ เราเอาใส่มันในกระบอกอ่ะ
ใส่เข้ามาในกระบอก
วันนี้ฟังอ่ะมันเป็นจีแตกเดี๋ยวเราเห็นจัดเหมือนมันมันแตก จอดีบ่ต้องฟังมันจีแตกเด้อบ่ต้องฟังเออ นี่
อ๋อตกไปหาบทบ
<laughs>
อีเอา อีเอา
เออ
มันจะไม่ได้จริง
ยิงปืนใหญ่
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่
อ้าว อ้าว
โอ้โห
อีบออีบออีอ่ะ เอ้ยน่าเสีย
เอากะเอา มันแบบจะแตกเว้ยแล้วตัวกระตันอยู่แล้ว
จึงต้องเงยบ้องมัน เด้งเอาแฮม อี
โอ้โหควันวงมาเลยอ่ะ ควันเห็นวงมาเลยอ่ะ
ยิง โอ้
เนี่ยควันวงมาเลยอ่ะ
มันโคตรงาม
สองแกนะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวควันวงมาเลยอ่ะ
โอ้ย
ไปไปไปเอาไปขี้วันไปขี้วัน
นี่นี่นี่โคแฮม
เดี๋ยวเอาไส้นี่เสร็จแล้วเอามาหนังไปขี้นี่เลย เพื่อมันติดมันหมดก่อน ใส่ ไปไปไป เอาละครับผม แล้วคลิปนี้ก็เฮาป้า ป้าพี่ป้าน้องมา
เล่นเอ้ยไม่ใช่มาลอยกระทงครับ
ลอยกระทงแบบ
ยุคโควิด
เป็นแบบยุคโควิดครับผม แต่เฮาไปไหนมาได้
โอ้ ยาวเลย
โอ้ มันก็เป็นแบบ ย้อนแบบวัยเด็กครับผม สมัยนี้มันก็เป็นประเพณีอย่างหนึ่งเนาะ
ประเพณีดั้งเดิม
<coughs> ที่สืบต่อกันมาแบบ โบราณโบราณครับผม
ใช่แล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามนะครับ
กดติดตามนะครับผม เอาละครับสำหรับขอบคุณที่ติดตามรับชมถ้าใครเข้ามาชมก็ขอให้เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวยครับ
ลุงเลี้ยง
เจริญรุ่งเรืองเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณแล้วก็สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ไปเอาโดดโดดน้ำ
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
เสียดาย
สิบสอง